สวัสดีค่ะ เขาเอิ้นเป็ดกาเด้เนาะ ฮะ
เออ
เป็ดกา เพิ่นให้มาเลี้ยงอยู่สี่โตว เลี้ยงอยู่สองเดือน จักเดือนก็สองเดือนหรือสามเดือนสองเดือนบ่นี่
โอ้ยก็ไปเลี้ยงรถเลย
สองเดือนนี่ล่ะบางเขา
สี่สี่เดือน
ตัวใหญ่เลยมันเป็นซ้ำซ้ำเป็นแม่พันธุ์ได้อยู่บ่จัก
ร่างเป็นสาว
นี่นี่นี่ตัวนี้มันเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนี่
ก็เสิร์ฟมันบริเพิ่มง่ายหรอก
โอ้สามตัวเถอะตัวผู้สิใหญ่มันต้องมาต้องมีตัวผู้มาเนาะ เอาต้องมีตัวผู้ให้มัน ถ้ามีตัวผู้ให้มันมันก็สิอันสมเลยบ่จัก
บ่สมหรอกมันยังน้อย
ว่ามันห้าหกเดือนบ่มันจะสิสม
แล้ว เอาไว้ให้ เป็นแม่พันธุ์
อืม
เลี้ยงเป็ดมันไข่ตัวเลี้ยงไก่อยู่ เลี้ยงไก่มันวิ่ง ขังกับว่าอยู่ ไปย่ำ อันนี้
ซื้อด่างมาร้อยสาวกว่าบาท
ฮะ
ซื้อด่างมาขังไก่ร้อยสาวกว่าบาทไก่น้อยก็บ่ได้
ย่างแบบไหนย่างขาวๆ
ด่างจังซี่ตินี่ ด่างมาขัง เลี้ยงแต่ไก่ไว้ ลกไก่บักใหญ่มันไก่ลกซ้ำนี่เลี้ยงไก่ได้เป็นหมื่นโตพู้นบ่จัก อีกี้ยังเลี้ยงงัวขายงัวได้สี่หมื่นอยู่ เถียงก็เริ่มเซแล้ว
มันหาว่าเลยสอบ
อืม
เดี๋ยวบอกให้อันนี้อยู่
เฮ็ดใหม่บ่
ตรงมาก มากทั่วมันจะสิมาเฮ็ดใหม่ จะสุดเสาไว้
อืม ไก่ตัวน้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เป็ดกา กินห้ำ เป็ดกาน้อย
ไม่ยืนมันมาห้องไว้ต่อ
อืม ก็สวัสดีผู้ที่เฮ็ดเกษตรพอเพียงนะคะ
แต่มันมันอยากกินน้ำกับโห มันห้อง อยากกินน้ำที่เดียว
สวัสดีผู้เฮ็ดเกษตรพอเพียง เลี้ยงเป็ดค่ะ เป็ดกา ก็มีไก่มีเป็ด ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลก์กดแชร์นะคะ มาเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจให้กันในการเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็เป็นคลิปที่เราได้ระบ่ฮู้นะคะ นี่ก็เป็นการเลี้ยง เลี้ยงเป็ดกา เลี้ยงก็บ่ได้มากมายนะคะ